นิวนิวเอวเด้งร้องไห้แทบขาดใจหลังเติ้ลธนพลติดคุกไม่รอลงอาญาสืบเนื่องมาจากนะคะศาลฎีกาพิพากษาจำคุก 1 ปีไม่รอลงอาญาเติ้ลธนพลนะอดีตพระเอกชื่อดังนะคะที่เจ้าตัวเนี่ยได้ไปขโมยใช้ไฟฟ้าหลวงในร้านล้างอัดฉีดตกแต่งรถยนต์ที่เมืองแปดริ้วนั่นเองนะคะคดีถึงที่สุดจนต้องรับโทษตามกฎหมายนั่นเองเจ้าตัวนะคะได้ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำกลางที่จังหวัดฉะเชิงเทราทันทีนะความคืบหน้าของแฟนสาวอย่างคุณนิวนิวชมัยพรบุญใสนะคะหรือคุณนิวนิวเอวเด้งนะมีความเคลื่อนไหวผ่านโพสต์ใน Facebook นะคะด้วยการโพสต์คลิปรวบรวมภาพโมเมนต์ของเธอแล้วก็แฟนหนุ่มนั่นเองพร้อมกับระบุข้อความว่าขอบคุณสื่อทุกแห่งนะคะที่ติดต่อเข้ามาวันนี้นิวนิวไม่พร้อมตอบคำถามทุกคนได้เพราะนิวนะคะตั้งตัวไม่ทันกับสิ่งที่นิวนิวเจอนิวนิวขอเวลาก่อนนะคะขอบพระคุณทุกๆท่านที่รักแล้วก็เมตตาพี่เติ้ลกับนิวนิวค่ะ #นิวนิวเอวเด้ง #เติ้ลธนพลด้านเพื่อนสนิทของเจ้าตัวนะคะก็แท็กโพสต์มาที่หน้าไทม์ไลน์เล่าอาการของนิวนิวบอกสงสารมากเมื่อได้เห็นสภาพร้องไห้ปริ่มขาดใจของนิวนิวนั่นเองนะคะสงสารเพื่อนจับใจร้องไห้ไม่หยุดเลยรักมึงนะเว้ยมึงต้องเข้มแข็งดิวะมึงเก่งอยู่แล้วเพื่อนบอกเลยจากสาย4ไปรังสิตแค่ปากซอยถ้ามึงเป็นแบบนี้ #นิวนิวเอวเด้งกูขับรถมาเพื่อมึงกูรู้ว่าคำว่าไม่ไหวของมึงคืออะไรเขาคบกันมาหลายปีมึงมันปากแข็งรักมึงนะถ้าเพื่อนชอบข่าวนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปด้วยนะคะ